สวัสดีครับวันนี้เราจะมาติดตั้งประตูรีโมทที่เราสั่งมาประตูรีโมทประตูหน้าบ้านนะครับก่อนอื่นเราก็ต้องไปเดินซื้อของนะครับไม่ว่าจะเป็นอุปกรณ์ไฟฟ้านะครับที่เราจะต้องสั่งซื้อมานี่ครับผมได้มาประมาณ สองสาม อย่างนะครับที่ไทยวัสดุนะครับ แล้วก็เราก็จะมาติดตั้งกัน
ต้องเจาะนะครับต้องเจาะ ต้องเจาะตรงนี้ นะครับเจาะ เพื่อที่จะ เพื่อที่จะ มาเจาะนะครับสองรู แล้วก็ฝั่งนี้ด้วยนะครับต้องถอดตัวครอบออกก่อน นะครับ นี่ ต้องเจาะเจาะรูนะครับเจาะรู โดยใช้สว่านนะครับ สว่านของเราก็จะเป็นตัวนี้ นะครับแล้วก็ดอกสว่านจะเป็นดอกใหญ่นะครับ เนาะ ค่อนข้างที่จะลำบากนะครับในการถ่ายคลิป โอเค หลังจากที่เรา เจาะรูนะครับเนี่ยเจาะรูเสร็จนะครับ เพื่อที่จะวางฐานตัวนี้ นะครับ ฐานตัวนี้ ให้กับตัวมอเตอร์นะครับแล้วก็ ใส่ตัวพุกนะครับพุกจะมีมาให้อยู่สี่ตัว นะครับสี่ตัวที่เราเจาะไปนะอันนี้ตัวเป็นแท่นรองนะเพื่อปรับ balance ตัวนี้ก็จะมีพุกมาให้นะครับเราก็ใส่พุกเข้าไป แต่มันต้องใช้ค้อนตอกครับตอกเข้าไปเนาะเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับถ้าตอกเข้าไปสุดแล้วมันจะเป็นยังไง นะครับ เนาะมันตอกเข้าไปปุ๊บปื๊ดเข้าไปปุ๊บมันจะเหลือเหล็กโผล่แบบนี้นะ นี่เราก็ใส่เข้าไปสี่ตัวปุ๊บปุ๊บตามรูนะครับ นี่ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปนะครับ แล้วก็ค้อนตีลงไปนะครับนี่ก็ค้อนตีลงไปก็จะสุดแบบนี้นะครับพอสุดแบบนี้ปุ๊บเราก็เอา ตัว นะครับตัวนี้สวมเข้าไปนะครับ สวมเข้าไปปุ๊บ มันก็จะโผล่ออกมา แบบนี้นี่ นี่ พอโผล่มาแบบนี้ใช่ไหม นี่ ใส่มอเตอร์เข้าไปในช่องนี้ มันจะมันจะมีโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่เข้าไปทั้งทั้งหมดอ่ะทั้งหมดเลย ทั้งหมดสี่สี่ขานะครับสี่ขาสี่รูนะครับใส่โบนใส่น็อตเข้าไป ใส่แหวนรองเข้าไป นะครับ แล้วก็ใส่ เพื่อที่จะล็อก ให้มันอยู่กับฐานนะครับ ปัญหา นะครับแล้วก็ เนี่ยล็อกไว้ เนี่ย ประแจมาล็อก ประแจ แล้วก็ล็อกเข้าไป นะครับเอาให้มันอยู่อันนี้ก็ใส่เหมือนกัน ฝั่งนู้นก็ใส่เหมือนกันนะครับเนี่ยฝั่งนี้ก็ใส่ ตามรูที่เราเจาะไว้แล้วก็ฝั่งนี้ครับ ต้องกะระยะให้ดีนะครับแล้วก็ ระดับน้ำต้องวางให้ตรงนะครับ ตรงไปนู่นเลยนะครับ ก็มีอยู่ แผ่นฟันเฟืองตัวนี้ก็จะมีอยู่สี่ตัว ครับแล้วก็มาติดตั้งกัน ครับวิธีการติดตั้งก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมจะเชื่อมครับเชื่อมจุดนี้ แล้วก็เชื่อมตัวหัวน็อต ครับเชื่อมจับ จับแนวระนาบนะครับเดี๋ยวระดับน้ำมาจับนะ นะครับมันก็ขอเทียบไปก่อนก็คือระยะนี้ก็คือ มันมันหมุนได้ มันสามารถที่จะ เคลื่อนได้นะครับเคลื่อนได้ ไม่ชนกับหัวน็อต นะ มีความห่างอยู่นะ ครับก็เลื่อนไป เลื่อนไปเลย เลื่อนไปดูถ้าเกิดฟันเฟืองทำงานแล้ว มันก็จะไม่ มาติดนะครับ กับ ตัวขาลูกเลื่อนนะครับพยายามให้มันตรงนะ เนี่ยไม่ให้มันชนนะครับ มันจะมีช่องว่างอยู่นะครับ ก็ใส่ฟันเฟืองนี้เข้าไป จน จนสุดเนาะ จนสุดหัวท้ายนะครับ จนสุดหัวท้ายก็เชื่อมติดไป นะตัวนี้ต้องใช้ ใช้ตัวการการเฟืองเนี่ยสี่ตัว ครับประตูใครที่สั้นก็ไม่ไม่ไม่ถึงนะครับ
ต่อจากนี้เราก็มาเชื่อมฟันเฟืองนะครับให้เข้ากับตัวรีโมทประตูนะครับต่อตัวฟันเฟืองนะครับงานเชื่อมก็ต้องสำคัญนะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือการเดินระบบไฟนะครับผมเดินมาจากตู้ control ด้านหน้านะครับจนมาต่อเข้ากับตัวมอเตอร์นะครับหลังจากนั้นเรามาทดลองกัน